เป็นแผลริมอ่อนค่ะคุณหมอ อยากรู้ว่ามีวิธีรักษาไหมคะ ต้องไปรักษาที่ไหนและพบหมอแผนกอะไรคะ
คำถามว่ารู้ได้ไงเป็นแผลริมอ่อนนะคะถ้าสงสัยว่ามีแผลพบแพทย์ค่ะ
ค่ะน่าจะ
ที่เจอมากกว่าแผลริมอ่อนก็คือเริมนะคะ
อืม
ดังนั้นสรุปว่ามาดูใช่ริมอ่อนไหมนะคะ ซึ่งเวลาแพทย์ตรวจนี่ก็อาจจะสามารถวินิจฉัยได้นะคะ กรณีที่วินิจฉัยไม่ได้โอมีเหมือนกันที่แบบมีแผลน้องตัง search Google ทริตรักษาตัวเองแบบเปิดเลยมันรักษาไงไปซื้อยากิน
อืม
แผลมันเปลี่ยนรูปร่าง
อ๋อ
เราต้องตัดเนื้อตรวจเลยว่ามันเป็นอะไร
ค่ะ
สรุปก็เป็นแผลเริมนั่นเอง แต่ว่ามันเปลี่ยนรูปร่างไปเพราะโอ้รักษาหลายชนิดเหลือเกินนะคะ
อืม
ดังนั้นมีแผล อย่าเพิ่งให้มันเปลี่ยนรูปร่างค่ะนะคะ พบแพทย์เลยนะคะ และบางอย่างเนี่ยน้องตังเช่นเริมเนี่ยถ้ามาพบเร็ว
ค่ะ
โอกาสหายนะคะ
ค่ะ
โอกาสหายจะสูงเนื่องจากว่าเราก็ให้ยาต้านไวรัส
อืม
โอกาสกลับคืนก็จะช้านะคะ เพราะเวลาเป็นเริมเนี่ยอาจจะไม่ได้หายขาดก็มีการกลับคืนนะคะ เรียกว่า recurrence ได้
รักคืออะไร